มาใหม่แรมขาวใสไฟ RGB Kingston FURY Beast และ Kingston Renegade DDR5 ตัวนี้บอกเลยว่าของดีแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับพบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาหน่วยความจำหรือว่าแรมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแรมอีกหนึ่งยี่ห้อที่หลายๆคนเนี่ยนึกถึงแรมต้องนึกถึงแรมยี่ห้อนี้เลย นั่นก็คือ Kingston นั่นเองนะครับ เพราะว่า Kingston เนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตแรมและก็ SSD อันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ และนอกจากนี้เองยังสามารถมั่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพ การใช้งานและการรับประกันแน่นอนครับว่าตอนนี้ Kingston เปิดตัวแรมใหม่ เป็นแรมในซีรีส์ DDR5 มาใน 2 รุ่นเลยนะครับ ซึ่งแรมนะฮะถ้าพูดถึงใครจะประกอบคอมสีขาว แรมก็ต้องสีขาว ชุดน้ำต้องสีขาว วันนี้เราก็เลยเน้นแรมสีขาวเหมาะกับคนที่ชอบอะไรขาวๆนั่นเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Kingston FURY Beast นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่เน้นไฟ RGB ดีไซน์สวยงามเปิด XMP ใช้งานทั่วๆไป แต่สำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์หัวเห็ด Extreme Gamer Gamer ขั้นเทพต้องการแรมประสิทธิภาพสูง นี่เลยครับ Kingston Renegade ตัวนี้เป็น DDR5 ความเร็วบัสการันตีหน้ากล่องสูงสุดอยู่ที่ 7,200 เมกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่บอร์ด แล้วแต่แรมด้วยนะครับ แล้วแต่ของด้วย ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบแรม 2 ตัวนี้ให้ได้ชมกันว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง สวยงามแค่ไหน น่าดู น่าชมจะคมแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องไปดูกันเลยครับ ต่อไปครับเรามาดูหน้าตาของ RAM Kingston ในซีรีส์ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ Kingston FURY Beast ตัวนี้ก็ Beast ที่แปลว่าอสูรนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่มี RGB ตัวกล่องนี้ก็ธรรมดาธรรมดาเลยคือพลาสติกใสมองทะลุเข้าไปเห็นแรมอยู่ภายในนะครับ เปิดออกมาครับ ก็จะเจอกับแรมและแรม 16 กิกคูณ 2 เป็น 32 กิกะไบต์ DDR5 นะครับ ซึ่งนอกจากแรมแล้วนี่เขายังมีตัวคู่มือเล็กๆมาให้นะฮะ และนอกจากนี้เองนะครับยังมีสติกเกอร์มาให้ด้วย ตัวสติกเกอร์นี่เป็นสติกเกอร์ Fury เก๋ๆเท่ๆ เอาไว้ติดเคสก็ได้ติดอะไรก็ได้ก็ตามแต่นะครับ ติดได้ตามใจเลยนะตรงนี้สำหรับดีไซน์ตัวแรมนี่โอ้โหบอกเลยว่างานดีครับ body ต่างๆ ตัว heatsink เนี่ยเป็นโลหะจับไปนี่เย็นเจี๊ยบนะฮะแล้วก็มีความหนาแล้วก็ตัวด้านบนนะครับจะมีแถบพลาสติกสีขาวๆขุ่นๆอยู่บริเวณนี้คือแถบไฟ RGB เวลาเปิดใช้งานเนี่ยแสง RGB จะเปล่งปลั่งส่องประกายออกมานะครับ ซึ่ง RGB เป็น Full RGB 16.8 ล้านสี ปรับแต่งแสงไฟได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ของตัวเมนบอร์ดนะครับ ตรงส่วนนี้และด้านข้างก็ยังมีช่องสำหรับให้ไฟ RGB โผล่ออกมาด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้มีโลโก้ Fury นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งข้างบน มันก็จะหันมาในลักษณะนี้ครับ เท่ๆเลยนะ นี่คือ Kingston FURY Beast ครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูเจ้าตัวใหญ่กันบ้างดีกว่า คือ Kingston FURY Renegade ครับ ตัวนี้คือตัว Extreme ก็ว่าได้ ภายในกล่องนะครับก็จะเป็นพลาสติกใสไม่แตกต่างอะไรกัน แค่มีกล่องกระดาษภายนอกเสริมขึ้นมานะครับ แต่เรื่องดีไซน์นี่มีความใหญ่โตโออาอลังการมากกว่า Fury สมกับความที่มันเป็นรุ่น Renegade นะครับ แล้วก็เปิดออกมาครับ นี่ตัวแรมก็จะมีตัวคู่มือนะฮะอยู่ 1 เล่ม ส่วนสติกเกอร์ก็ยังคงมีให้มาเหมือนกันนะครับสำหรับตัวแรมนี่โอ้โหมีรายละเอียดมี detail มากกว่าตัว Kingston Fury ธรรมดาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการใส่ โลหะสีเงินเงิน cover แปะตรงหน้ามาด้วยนะฮะเสริมการระบายความร้อน เสริมความสวยงาม เสริมความอลังการให้มากขึ้น เดี๋ยวเรามาลองเทียบหน้าตากันดูนะครับ ขวามือของผมเนี่ยคือ Kingston FURY Beast นะครับ ส่วนทางซ้ายมือของผมคือ Kingston FURY Renegade นะครับ ตัว Beast เนี่ยก็จะเป็นขาวๆ มี detail เล็กๆ น้อยๆ พร้อมกับไฟ RGB ด้านบน แต่ Renegade นี่ก็คือถ้าเทียบกันนะ Renegade อลังการกว่าครับ ทั้งมีตัวโลหะด้านหน้า มีลวดลายที่ดูอลังการเท่ดุดันมากกว่า แถมแถบไฟ RGB เนี่ยยังมีความใหญ่อลังการมากกว่าด้วยนะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นสาย Extreme นะครับ นอกจากคุณจะได้แรมที่มีหน้าตาสวยงามดุดันแบบนี้แล้วขาวๆแบบนี้แล้ว ยังได้เรื่องความแรงด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องการดีไซน์นะครับ ใครชอบแบบไหนชอบแบบ Beast หรือว่าชอบแบบ Renegade พิมพ์บอกได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ และต่อไปเดี๋ยวเราไปลองทดสอบประสิทธิภาพกันดูดีกว่านะครับว่าเปิด XMP ได้เท่าไหร่ เปิด XMP ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของการติดตั้งแรมอย่าลืมนะครับแรมจะเก่าแรมจะใหม่นะฮะอย่าลืมเอายางลบขัดก่อนแล้วค่อยใส่ในเมนบอร์ดนะไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวใส่ไปแล้วเอาทำไมเปิดไม่ติดนะครับนั่งแก้ปัญหากันวุ่นวายเพราะว่าแรมเวลาเราขนส่งหรือว่าบางทีจับถือมันมือมันก็อาจจะพลาดไปโดนตัวหน้า contact ทำให้มีคราบออกไซด์เกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็อย่าลืมทำความสะอาดก่อนติดตั้งทุกครั้งจะดีกว่านะครับหลังจากที่คุณติดตั้งเสร็จคุณต้องเข้า BIOS เปิดเครื่องครับแล้วเข้า BIOS เลยนะฮะไปเปิด XMP ก่อนนะครับสำหรับเจ้า RAM Kingston FURY Renegade นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถ XMP ได้ทั้ง XMP Profile และ AMD EXPO นะครับโดยจะสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 7,200 เมกะเฮิรตซ์ที่ค่า CL 38 44 44 นะฮะก็ถือว่าเป็น CL ที่ค่อนข้างจะชิดๆ แล้วก็bus แรมที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ XMP เดิมๆ ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยาก ถัดมาครับที่รุ่น Beast ตัวนี้เนี่ยเมื่อเรา XMP หรือว่า EXPO นะครับคุณจะได้ความเร็ว bus สูงสุดอยู่ที่ 5,600 เมกะเฮิรตซ์ครับ และค่า CL จะอยู่ที่ 40 40 40 นะครับสำหรับแรมตัวนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแรมที่แรงในระดับเกมเมอร์ ปกติแล้วเนี่ยแรม DDR5 bus เริ่มต้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 5,200 แต่ตัวนี้ให้ได้มากถึง 5,600 เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าแรงกว่าระดับเริ่มต้นขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับในส่วนของรุ่น Fury Beast เนี่ยนะฮะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะเขามีฟีเจอร์พิเศษครับ คือฟีเจอร์ Plug and Play ครับ คือเราสามารถปรับ Overclock ได้โดยอัตโนมัตินะครับจากความเร็ว bus เริ่มต้นที่ 4,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับยังรองรับได้ทั้ง Intel XMP 3.0 และ AMD EXPO ด้วยนะครับทำให้แรมตัวนี้เหมาะทั้งเกมเมอร์เหมาะทั้ง Editor เหมาะทั้งสาย Creator และคนใช้งานทั่วๆไปแน่นอนนะครับสำหรับ Kingston FURY Beast ตัวนี้ครับและต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกับ RAM Kingston ทั้ง Fury แล้วก็ Renegade กันเลยดีกว่านะครับว่าประสิทธิภาพการใช้งานจริงจะเป็นยังไง ตัวเลขความเร็วแบบจัดจัดจ้านๆจะออกมาตรงใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และก่อนใช้งานนะครับ เปิดเครื่องมานี่ delete รัวๆครับ เข้ามาหน้า BIOS ก่อนเลย มาที่ XMP Profile นะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะมี 2 โปรไฟล์นะฮะ คือความเร็ว XMP นะครับ ที่ความเร็ว 6,400 เมกะเฮิรตซ์ 6,800 เมกะเฮิรตซ์ และ Target XMP ของเราครับ คืออยู่ที่ 7,200 เมกะเฮิรตซ์ครับ ที่ CL 38 44 44 105 ไฟเลี้ยงแรมนี่ โอ้โห จัดไปหนักถึง 1.45 โวลต์กันเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าความเร็วขนาดนี้เนี่ยเป็นความเร็วปกติของ RAM DDR5 นะครับ เราก็กด Enter ครับโบเข้าไปเพื่อเลือกความเร็วบัสแรมที่ 7,200 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำในเมนบอร์ด Intel นะครับ แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ด AMD เขาจะเรียกเมนูนั้นว่า Expo นะครับ ส่วนการปรับแต่งค่า CL ค่า XMP ต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับ ทั้ง Intel ทั้ง XMP เลย ทีนี้ครับ พอเราทำการเปิด XMP เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกด F10 แล้วก็ Save Enter ชึบทีนี้คอมก็จะทำการ Restart ครับ เปิดมาใหม่ปั๊บคอมคุณจะสูบฉีดไหลพล่าน แล้วก็แรงขึ้นแน่นอนครับ ต่อมาครับเรามาดูการทดสอบกับโปรแกรม AIDA 64 นะครับ ทดสอบแบบไม่เห็นตัวเลขเลยดีกว่านะครับว่ามันแรงแค่ไหนนี่ครับ สามารถทำความเร็ว read เนี่ยได้สูงถึง 105 กิกะไบต์ per second เลยทีเดียวครับ โอ้โห ได้เห็นเป็นบุญตาความเร็วระดับนี้นะฮะ และถ้าความเร็ว write เนี่ยนะครับอยู่ที่ 93,000 กว่าเมกะไบต์ per second นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากสมัยก่อนวิ่งกันอยู่ประมาณ 30,000 40,000 50,000 60,000 นี้ถือว่าแรงแล้ว แต่ยุคนี้แต่ 9 เกือบแสนเข้าไปแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าความเร็ว 7,200 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็นอะไรที่แรงแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับ และนี่คือประสิทธิภาพของเจ้า Kingston FURY Renegade ครับ มาครับ มาเริ่มมาที่เกม PUBG ครับ พูดถึง RAM Gaming เราต้องเล่นเกมแบบนิ่งๆ ยิงโหดๆโชว์ซะหน่อย เดี๋ยวหาว่าโหดไม่จริงนะฮะ ใช้แรมแล้วยิงดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ เกี่ยวกับฝีมือล้วนๆ นี่เลยครับ frame rate ที่ทำได้เนี่ย170ถึง180 เฟรมนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยใช้แรมไปทั้งสิ้น 10.7 กิกะไบต์ครับ แล้วก็พอใส่แรมมาแล้วนะฮะ สัมผัสได้ถึงการใช้งานแรมนะครับเล่นแล้วลื่นเลยนะฮะตรงนี้ CPU ครับทำงาน 12% การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ ไม่มีปัญหาคอขวดโดนยิงสวนกลับดับคาที่เรียบร้อย แต่แรมของเราครับนี่ใส่ไป 32 กิกะไบต์ตัวเกมกินไป 10.7 กิกะไบต์นะฮะ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เรื่องแรมไม่ใช่ปัญหาครับ เรื่องเกมก็เล่นลื่นนี่ฮะพลังของ Kingston FURY ครับ แต่บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแรมนั้นสำคัญชะไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าแรมนะฮะแรมมันแรงเนี่ย มันจะช่วยให้ประสิทธิภาพการประมวลผลของ CPU เนี่ยทำออกมาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงนอกจากนี้นะฮะถ้าแรมเพียงพอกับการใช้งานนะครับ สมมติว่าคอมคุณมีแรมแค่8 กิกะไบต์แน่นอนว่าตัวเกมกินแรมไป 10 กิกเนี่ย CPU การ์ดจอระบบต่างๆ ประมวลผลได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพครับเพราะไปคอขวดที่ RAM แต่พอ RAM เรามีถึงเรามี RAM 32 GB แต่ระบบใช้ไป 10 GB เราเหลือพื้นที่ว่างอีกตั้ง 22 GB เราสามารถเปิดสตรีมมิ่งเปิดโปรแกรมอื่นๆเป็นเบื้องหลังได้ และยังสามารถทำให้ CPU ประมวลผลได้อย่างไม่มีติดขัดด้วยนะครับ ดังนั้น RAM ยิ่งเยอะ bus ยิ่งสูงยิ่งได้เปรียบนะครับ และนี่ก็คือประสิทธิภาพของเจ้า Kingston FURY นะครับ มาต่อกันครับกับเกม Cyberpunk ครับ เกมนี้ผมปรับกราฟิกไปที่ 2K Quality เป็น High นะครับ นี่เล่นลื่นไหมลื่นครับ CPU ของเราเนี่ยนะฮะใช้เป็น i9 ครับ ดังนั้นเนี่ยการ์ดจอมันก็ต้องแรง และนอกจาก CPU การ์ดจอสิ่งที่ส่งข้อมูลระหว่าง CPU ก็คือ RAM ครับ RAM เนี่ยสำคัญเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่า RAM เรา bus 3,200 เก่าๆนะฮะ หรือว่าจะเป็น RAM 16 กิกบางทีมันก็จะไม่พอนะครับในการใช้งาน เพราะว่าตัวเกมเนี่ยกิน RAM ไปถึง 10 GB ครับ แล้วก็ CPU ของเราแรงด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่จะส่งข้อมูลไปให้ CPU ประมวลผลได้ไวๆนะครับเมกะเฮิรตซ์ของ RAM ก็มีส่วนนะฮะ ยิ่งความเร็ว bus สูงนะครับ ความเร็ว bus 7,200 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยทำให้เราสามารถส่งผ่านข้อมูลไปประมวลผลได้อย่างรวดเร็วว่องไวมากยิ่งขึ้น และยังส่งผลให้ frame rate ในการเล่นเกมนะครับทำออกมาได้สูงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้น RAM ยิ่งแรงใครบอกไม่สำคัญ มันสำคัญมากนะครับสำหรับระบบโดยรวม ไม่ใช่แค่ CPU การ์ดจออย่างเดียวนะฮะ ถ้าเทียบกันดูนะครับระหว่างปิด XMP กับเปิด XMP เนี่ยความเร็ว bus มันต่างกันอยู่แล้วครับ frame rate ที่ทำได้เนี่ยมันต่างกันประมาณ 5-10 เฟรมกันในบางเกมเลยนะฮะหรือบางเกม 20 เฟรมด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้น RAM ครับมีงบเท่าไหร่ ลง RAM ไม่ได้ มันก็จะช่วยดึง frame rate อย่าเห็นว่า RAM ไม่สำคัญนะครับสำคัญมากเลย เป็นไงครับกับ RAM Kingston Fury ดีไซน์ใหม่ รุ่นใหม่ ความแรงบอกเลยว่าจัดจ้านในย่านนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะซื้อ RAM ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมเปิด XMP นะครับ และ XMP ไม่พอเมนบอร์ดต้องรองรับด้วยโดยเฉพาะเจ้า Renegade เนี่ยเป็น RAM ที่แรงก็จริงบอร์ดต้องถึง CPU ต้องได้ประสิทธิภาพมันจะได้เสริมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ดังนั้นตัวนี้ครับเหมาะสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้นกับเมนบอร์ด DDR5 ทั่วไปนะครับไม่ได้แบบ Extreme อะไรมากมาย ใช้งานได้ RGB สวย ส่วนตัวนี้ครับ Renegade เน้นการใช้งานแบบ Extreme bus แรมสูงๆ ต้องการประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ตัวนี้จัดไปไม่มีผิดหวังครับ ความเร็วนี่สมกับราคาคุยแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้นะครับแรมทั้ง 2 ตัวก็สามารถรองรับการทำงานได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมทำงานสาย Content Creator สายเกมเมอร์ สายสตรีมเมอร์ ตัดต่อเตอร์ editor ต่างๆ คุณสามารถใช้งานได้หมดนะครับ ถ้าคุณงบน้อยมา Beast ถ้าคุณงบมากไป Renegade ว่ากันง่ายๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ RAM Kingston ครับ คิดถึง RAM คิดถึง Kingston และสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.jib.co.th นะครับ หรือว่าหน้าร้าน JIB ทั่วประเทศมากกว่า 170 สาขานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ส่วนผมตั้นแต่โต้คอมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ JIB Channel ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย